สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดอะเวโรนาแอททับลาน จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ใช่ ตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ
ก็เป็นผืนป่ามรดกโลกเหมือนกันติดกับเขาใหญ่
ใช่ ค่ะ
ครับ
บรรยากาศก็เหมาะนะคะ แบบเวโรนาเนี่ยก็มันก็เป็นต้นกำเนิดนะ น่าจะเคยได้ยินกันนะคะ ของโรมิโอกับจูเลียตนะคะ
อ๋อ ที่ยิงกันหูดับตับไหม้อะสนั่นเมืองอะเหรอ
โรมโรโรเออมันเป็นมันเป็นไอ้นี่นะคะ
<laughs>
มันเป็นโรแมนติกนะคะใช่ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อนึกว่ามันเป็นศึกสองตระกูลไง เห็นยิงกันกลางเมืองเวโรนาเลยอันอ๋อไม่ใช่
อ๋อ อันอันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้วมั้งคะใช่
<laughs>
ค่ะ
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่มีมุมถ่ายรูป
ใช่ค่ะก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ
สวยๆเยอะครับ
ตรงตรงนี้เนี่ยตะกี้เลยมาก็จะมีที่พักนะคะเดี๋ยวจะมีในส่วนของรีสอร์ทตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อจุดเช็คอินนะคะสามารถมาใช่ค่ะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว
มาชิมมาช็อปมาเที่ยวได้นะคะ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถเข้าได้ฟรีเลยนะคะไป
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ
เดี๋ยวเราไป ชม ใช่ค่ะ
หามุมสวยๆถ่ายรูปดีกว่า
ค่ะ ตามกันมานะคะ
อ่าอันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นตัวประกอบนะครับวันนี้
นี่เป็นพี่จ๋ากับน้องจ๋า
พอดีมาเข้าซีน
มีในอี พี มีนะเดี๋ยวก็ไปตัด
เออช่วงนี้อิตาลีก็หนาวแล้วนะครับทำไมดูแล้วแต่งตัวสบายๆ
โอ้โหจริงๆแล้วหนาวมากเลยนะคะเนี่ย
อืม
หนาว
ถ้า
หนาวตัวเหนียวเลยค่ะตอนเนี้ย
ไม่คือถ้าไม่ร้อนหัวแตกก็บุญหัวแล้วเนี่ย
หนาวขนาดจักรแล
เข้ามาด้านในนะคะ ก็มีจุดพักนะคะเขาก็จะมีร้านขายของแล้วก็จะมีร้านกาแฟ แต่ชอบอยู่เมนูหนึ่งอะอเมริกาโน่คือถ้าเกิดใครอยากกินโอเลี้ยงอะที่นี่เขามีไม่มีไม่มีโอเลี้ยงนะแต่เขามีญาติก็คืออเมริกาโน่นะคะ
ครับ สถานที่นี้นะครับก็จะจำลองอ่าในส่วนที่สำคัญสำคัญต่างๆของเมืองเวโรนาจากประเทศอิตาลีนะครับ ด้านหลังที่เห็นด้านหลังผมเนี่ยก็มีหอคอยอยู่ แล้วก็จะมีหอนาฬิกา อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะเข้ามาเดินเยี่ยมชมได้ ส่วนถ้าทางซ้ายมือผมเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้จะสุดรั้วตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นบึงเนี่ยที่จะไปนั่งเรือกอนโดล่าได้นะครับ ส่วนด้านหลังข้างในนั้นก็คือเป็นโซนของโรงแรมและที่พักละ ก็ตรงนั้นน่ะจะสงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่เข้ามาพักที่โรงแรมของ เดอะเวโรน่า แอท ทับลานนี้ครับ อ่า หอนาฬิกาครับ คิดเห็นเห็นหอนาฬิกาอะไรคิดว่าไม่ได้อยู่เวโรนาแล้วคิดว่าอยู่ยูทาห์ ยูทาห์น้ำนนท์
ค่ะ ตรงมุมนี้นะคะ เขาก็มีภาพวาดนะคะ ตำนานรักโรแมนติกนะคะ โรมิโอกับจูเลียต ก็เป็นพื้นที่ในส่วนของที่พักนะคะ ไม่สามารถเข้าไปได้ แต่เฉพาะโซนด้านหน้าที่เขาเปิดให้เข้านะคะ เราก็จะได้ซึมซับของบรรยากาศของความเป็นเมืองเวโรนาแล้วนะคะ ตรงนี้ด้านหลังของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของจูเลียตนะคะ อย่างที่เราก็รู้จักรู้กันดีนะว่าตำนานรักของโรมิโอกับจูเลียตเนี่ยก็คือจบด้วยความเศร้า เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้สมหวังในความรักกันนะคะ แต่ว่าจูเลียตเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นเทพีแห่งเป็นเทพแห่งความรักนะ อยากให้ทุกคนเนี่ยสมหวังในความรัก ถ้าเกิดใครที่มาที่รูปปั้นเนี่ยแล้วก็สัมผัสที่ตรงหน้าอกของจูเลียตนะคะ คนที่ไม่มีคู่นะคะ ก็จะได้พบกับเนื้อคู่ในเร็ววันนะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะทำให้รักกันยั่งยืนมากขึ้นนะคะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ลองดูไหม
แต่ที่สำคัญ จูเลียนไม่ว่านะ ว่าปะโอเค ไม่ว่าก็จะลองดูครับ
นี่เรามีคู่ตัวอย่างแล้วนะคะ จริงๆคู่นี้นี่เขาก็ไม่ต้องสัมผัสนี่เขาก็รักกันยั่งยืนอยู่แล้วเนอะ แต่อันนี้ก็คือให้
อ่า เป็นพิธีกรรม
พิธีกรรมให้เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น
อ่า สัมผัสหน้าอกจูเลียตเลยครับ หน้าอกครับ หน้าอก
อ๋อเหรอ เพิ่งรู้ว่าต้องสัมผัสตรงนี้เหรอ
อ่าอ่าโอเค อ๋อ อย่างนี้ป่ะ ยืนอย่างนี้เหรอ
อย่าเล่นครับ อย่าเล่นเอา action หนึ่งสองสาม มือมันสั่นนะ จับกล้องแล้วมันไอ้นั่นแต่ดีมันมีตัว
ว่าแต่มือกล้องสั่นเลยครับมือคนจับยังสั่นละ
เมื่อกี้ที่ว่าสัมผัสหน้าอกเนี่ย อันนี้คือไม่ได้มโนไปไปไปเองนะ <laughs> มันเขียนเอาไว้อย่างนี้จริงๆ